ค่ะมาติดตามช่วงสุดท้ายของที่นี่ K-Station ค่ะ
ค่ะเริ่มกันที่ทุกเขาปัญหาเราค่ะ กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนะคะได้ระบุค่ะว่ามีพื้นที่ที่ได้ประกาศเป็นพื้นที่ภัยพิบัติกรณีฉุกเฉินภัยแล้งตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคมจนถึงปัจจุบันนะคะซึ่งได้รับผลกระทบ 7 จังหวัด 2,440 หมู่บ้านค่ะ กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยได้เปิดเผยถึงสถานการณ์ภัยแล้งว่าปัจจุบันมีพื้นที่ที่ได้ประกาศเป็นพื้นที่ภัยพิบัติกรณีฉุกเฉินตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคมถึงปัจจุบันโดยมีจังหวัดที่ได้รับผลกระทบ 7 จังหวัด 34 อำเภอ 245 ตำบล 2,440 หมู่บ้านได้แก่จังหวัดกาฬสินธุ์ อำนาจเจริญ เลย สกลนคร อุดรธานี บึงกาฬ และจังหวัดหนองคายค่ะส่วนสภาพน้ำในอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่ทั่วประเทศนะคะมีปริมาณน้ำในอ่างทั้งหมด 52,309 ล้านลูกบาศก์เมตรหรือคิดเป็นร้อยละ 75 ของความจุอ่างทั้งหมดน้อยกว่าปี 2554 จำนวน 13,389 ล้านลูกบาศก์เมตรปริมาณน้ำไหลลงอ่างทั้งหมดวันนี้อยู่ที่ 60.32 ล้านลูกบาศก์เมตรปริมาณน้ำระบายในวันนี้ 88.90 ล้านลูกบาศก์เมตรอ่างเก็บน้ำภูมิพลและอ่างเก็บน้ำสิริกิติ์มีปริมาณน้ำในอ่างทั้งหมด 8,671 และ 6,615 ล้านลูกบาศก์เมตรหรือคิดเป็นร้อยละ 64 และ 70 ของความจุอ่างทั้งหมดตามลำดับค่ะ โดยมีปริมาณน้ำทั้งสองอ่างรวมกันจำนวน 15,286 ล้านลูกบาศก์เมตรปริมาณน้ำระบายรวมกันทั้งสองอ่างวันนี้ 10.04 ล้านลูกบาศก์เมตรค่ะ สำหรับสถานการณ์อุทกภัยปัญหาก็ยังคงมีน้ำท่วมขังในพื้นที่ลุ่มต่ำบางพื้นที่ใน 5 จังหวัดนะคะได้แก่จังหวัดฉะเชิงเทราพิษณุโลกพระนครศรีอยุธยาสุพรรณบุรีและจังหวัดนครปฐมรวม 15 อำเภอ 118 ตำบล 591 หมู่บ้านราษฎรได้รับความเดือดร้อน 38,051 ครัวเรือน 99,021 คนค่ะ
ค่ะมาถึงช่วงเพื่อนผู้บริโภคนะคะเจ้าหน้าที่ตำรวจค่ะกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภคนะคะก็สามารถจับกลุ่มตัว2ผู้ต้องหานะคะที่หลอกเงินจากผู้บริโภคที่จะเดินทางไปทัวร์อย่างต่างประเทศนะคะซึ่งทางบริษัทดังกล่าวค่ะก็ได้เรียกเก็บเงินจากผู้บริโภคแต่เมื่อถึงเวลานะคะผู้บริโภคกลับไม่ได้เดินทางไปจริงรายละเอียดติดตามจากเพื่อนผู้บริโภคค่ะ ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาคงไม่มีประเด็นไหนร้อนแรงไปกว่าเรื่องการโกงเงินจากผู้บริโภคของบริษัททัวร์แห่งหนึ่ง ซึ่งล่าสุดเจ้าหน้าที่ตำรวจกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภค สามารถจับกุมตัวนายชาวโลเพชรรัตน์อายุ 27 ปี และนางสาวชัญญายุพลักษ์อายุ 28 ปี สองผู้ต้องหาตามหมายจับร่วมกันฉ้อโกงประชาชนซื้อตั๋วเครื่องบินราคาถูกเพื่อเดินทางไปเที่ยวต่างประเทศมูลค่าความเสียหายกว่า 50 ล้านบาท จากการสอบสวนนายเฉาอ้างว่าเปิดบริษัททัวร์ร่วมกับนางสาวชัญญาได้ประมาณ 1 ปีแล้วใช้ชื่อว่าบริษัทโกลบอลเอเชียทเวอริงจำกัด โดยนางสาวชัญญารู้จักคนในบริษัทเอเจนซี่บริษัทหนึ่งในพัทยาว่ามีแพ็กเกจตั๋วเครื่องบินราคาถูกจึงติดต่อซื้อตั๋วเครื่องบินไปกลับจากบริษัทดังกล่าวมาตลอดและไม่เคยมีปัญหา ส่วนที่พักและค่าใช้จ่ายอื่นๆในต่างประเทศจะซื้อแพ็กเกจอีกบริษัทหนึ่งกระทั่งเมื่อกลางเดือนกันยายนที่ผ่านมาได้จัดทัวร์ฝรั่งเศสระยะเวลา 8 วันโดยขายแพ็กเกจในราคา 59,000 บาทมีลูกค้าทั้งหมด 49 คน เมื่อถึงวันเดินทางบริษัทขายตั๋วอ้างว่าเกิดปัญหาบางอย่างและออกตั๋วได้เพียง 21 คนเท่านั้น ส่วนลูกค้าอีก 28 คนบริษัทต้องนำเงินจากทัวร์ประเทศอื่นๆที่ลูกค้าโอนเงินมาให้ไปก่อนเพื่อนำไปซื้อตั๋วหน้าเคาน์เตอร์ ต่อมาก็พยายามทวงเงินค่าตั๋วกับบริษัทเอเจนซี่ก็ปฏิเสธมาโดยตลอดและไม่รับผิดชอบใดๆ ต่อมาก็ได้ไปแจ้งความดำเนินคดีกับบริษัทดังกล่าวที่สถานีตำรวจภูธรพัทยา สำหรับโทษคดีนี้คือผู้ที่หลอกลวงมีโทษจำคุกไม่เกิน 5 ปีปรับไม่เกิน 50,000 บาทส่วนการเปิดบริษัทโดยไม่จดทะเบียนอย่างถูกต้องมีโทษจำคุกไม่เกิน 2 ปีปรับไม่เกิน 500,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับทั้ง2ข้อหา เรื่องนี้ถือเป็นอีกหนึ่งอุทาหรณ์ในการเอาเปรียบผู้บริโภคดังนั้นหากผู้บริโภคท่านใดพบผู้ประกอบการเอาเปรียบสามารถส่งเรื่องร้องเรียนมายังที่นี่ K-Station 02-967-7017 หรือโทรสาร 029677016 หรืออีเมลมาที่ kstation.news@gmail.com หรือสามารถร้องเรียนไปยังสายด่วนสคบ 1166 ได้ตลอด 24 ชั่วโมง ทีมข่าว K-Station รายงาน
นั่นก็เป็นการนำอุทาหรณ์ต่างๆมาเพื่อที่จะเป็นการเตือนผู้บริโภคนะคะส่วนการเตือนเกษตรกรค่ะในพื้นที่ภาคเหนืออากาศเริ่มที่จะเย็นลงแล้วนะคะดังนั้นเกษตรกรที่เก็บเกี่ยวผลผลิตในช่วงนี้ควรที่จะลดความชื้นก่อนที่จะนำไปเก็บไว้ในที่เก็บผลผลิตนะคะเพื่อที่จะป้องกันการเกิดเชื้อราซึ่งจะทำให้ผลผลิตทางการเกษตรนั้นเสียหายรายละเอียดติดตามในเกษตรพยากรณ์ค่ะ
ภาคเหนือในช่วงสัปดาห์นี้อากาศเย็นกับมีหมอกมากในตอนเช้าและมีหมอกหนาในบางพื้นที่ โดยมีฝนฟ้าคะนองเป็นแห่งๆ20%-30%ของพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด 22-23 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 33-35 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง โดยในช่วงวันที่ 2-4 พฤศจิกายน อากาศเย็นในตอนเช้าและอุณหภูมิลดลง 1-3 องศา โดยมีฝนบางแห่งถึงเป็นแห่งๆ สำหรับในช่วงที่มีหมอกและน้ำค้าง เกษตรกรที่เก็บเกี่ยวผลผลิต ควรลดความชื้นก่อนนำเข้าโรงเก็บ เพื่อป้องกันการเกิดเชื้อรา ซึ่งจะทำลายผลผลิตให้เสียหาย และสำหรับเกษตรกรผู้ปลูกหม่อน ควรหมั่นตรวจสอบความผิดปกติของแปลงหม่อน หากพบการระบาดจะได้กำจัดได้ทันท่วงที และไม่ก่อให้เกิดความเสียหายแก่ต้นหม่อน โดยแมลงศัตรูหม่อนที่สำคัญ และมักระบาดในช่วงนี้ ได้แก่แมลงหวี่ขาว โดยดูดกินน้ำเลี้ยงจากใบหม่อนเป็นอาหาร และถ่ายมูลเป็นน้ำหวานออกมาติดใบหม่อน ซึ่งเป็นอาหารอย่างดีของราดำ หากพบมีการระบาดรุนแรงแล้ว ทั้งราดำและตัวแมลงหวี่ขาว จะมีผลทำให้ใบหม่อนไม่เหมาะสมต่อการเลี้ยงไหม ใบส่วนล่างจะเหลืองและร่วงหล่น เนื่องจากความชื้นและปริมาณธาตุไนโตรเจนในใบลดลง และการป้องกันและการกำจัดแมลงหวี่ขาวนั้น เกษตรกรควรหมั่นตรวจสวนหม่อน หากพบตัวอ่อนและตัวเต็มวัยบริเวณยอดใบ หรือใบแก่ส่วนกลาง อาจใช้สารฆ่าแมลงที่มีสารพิษตกค้างสั้น อาทิ มาลาไทออน หรือออกซามิน ฉีดพ่น หลังจากนั้น 15 วันจึงเก็บใบหม่อนไปเลี้ยงไหม โดยการพ่นสารเคมีควรพ่นในช่วงเวลา 7 นาฬิกาถึง 9 นาฬิกา เนื่องจากเป็นช่วงเวลาที่มีปริมาณแมลงหวี่ขาวอยู่ตามใบมากกว่าเวลาอื่น นอกจากนี้อาจใช้สารเหนียวพวกวาสลีนขาว ทาแผ่นพลาสติกสีเหลือง นำไปปักระหว่างแถวหม่อน เพื่อประเมินการระบาดและป้องกันกำจัด หรือใช้น้ำหมักจากใบกระเพราหรือใบโหระพาทิ้งไว้1คืน จากนั้นกรองเอากากออก แล้วนำไปฉีดพ่นในแปลงหม่อน หรือใช้น้ำส้มควันไม้ ฉีดพ่นบริเวณหลังใบที่มีแมลงหวี่ขาวเกาะอยู่ โดยฉีดพ่นทุกๆ 7-10 วัน ซึ่งน้ำส้มควันไม้จะไม่เป็นอันตรายต่อหนอนไหม หรืออาจกำจัดโดยใช้ศัตรูธรรมชาติ อาทิ ด้วงเต่าลาย และแตนเบียนเป็นต้น สำหรับโรคหม่อนที่สำคัญและมักพบในช่วงปลายฤดูฝนเข้าฤดูหนาว คือโรคราสนิม โดยสปอร์ของเชื้อราจะแพร่กระจายไปกับฝนและลม ความรุนแรงของโรคมักจะมากขึ้นตามอายุของใบหม่อน ใบหม่อนที่แสดงอาการของโรคนี้ เริ่มแรกจะเห็นเป็นจุดเล็กๆสีเหลือง และขยายขึ้นเป็นตุ่มแผลใหญ่ขึ้น เมื่อเนื้อเยื่อใบหม่อนถูกทำลาย และแตกออกจะเห็นสปอร์ของเชื้อรา มีลักษณะเป็นผงสีน้ำตาลปนแดง คล้ายสนิม กระจายอยู่บริเวณผิวด้านใต้ใบหม่อน หากระบาดรุนแรง จะทำให้ใบหม่อนมีสีเหลืองทั้งใบ และแห้งเป็นสีน้ำตาล และร่วงหล่น ทำให้ใบหม่อนมีคุณภาพต่ำ ไม่เหมาะสมที่จะนำไปเลี้ยงไหม สำหรับการป้องกันและกำจัดโรคราสนิมนั้น ควรใช้วิธีผสมผสานในการบริหารจัดการแปลงหม่อน โดยเริ่มตั้งแต่การเลือกปลูกหม่อนพันธุ์ที่ทนทาน ต่อโรคราสนิม เช่นพันธุ์คุณภัย พันธุ์สกลนคร การลงปลูกหม่อนแบบแถวเดียว การเพิ่มระยะปลูกหม่อนให้มากขึ้น ควรตัดแต่งกิ่งหม่อนให้โปร่ง และไม่ปล่อยให้ใบหม่อนมีอายุแก่เกิน 3 เดือน ในกรณีพบการระบาดรุนแรงให้ตัดแต่งกิ่ง และนำกิ่งและใบหม่อนไปเผาทำลาย หรือพ่นด้วยสารกำจัดเชื้อรา หากมีการพ่นสารเคมีควรเว้นระยะการเก็บใบหม่อนไปเลี้ยงไหม โดยระยะที่ปลอดภัย คือหลังพ่นสารเคมี 20 วัน สำหรับกิ่งและใบหม่อนที่ตัด ควรทิ้งนำไปเผาทำลาย ไม่ควรนำกิ่งมาคลุมแปลงหม่อน โดยเฉพาะกิ่งหม่อนที่มีเชื้อรา โรคราสนิมเข้าทำลาย เนื่องจากจะเป็นแหล่งเพาะอาศัยของเชื้อโรคต่อไป เป็นห่วงทุกปัญหาของเกษตรกรไทยกับเกษตรพยากรณ์ ค่ะก่อนจากกันนะคะเราก็มีเสื้อยืดนะคะสวยๆนะคะมาแจกคุณผู้ชมง่ายๆเลยค่ะเพียงคุณผู้ชมนะคะส่ง SMS นะคะแสดงความคิดเห็นนะคะมาว่าคุณผู้ชมอยากจะชมอยากจะให้เรานะคะนำเสนอเรื่องอะไรนะคะก็สามารถส่ง
อ่า ค่ะ อืม
SMS มาได้ค่ะที่468นะคะ9110ค่ะก็รับเสื้อยืดไปเลยนะคะมี2สีด้วยกันก็คือสีฟ้าแล้วก็สีเขียวนะคะ
อืม ใช่ค่ะ อ่ะ
สำหรับวันนี้นะคะขอบคุณผู้สนับสนุนรายการของเราค่ะเครื่องสำอาง MTI ธกส.และก็คูโบต้าค่ะเราสองคนและทีมงานลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ